สองนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็จะมีอุปกรณ์เป็นลูกปัดใช่ไหมลูกปัดด้วย มีแก้วใสๆน้ำนะคะ ต้องแก้วใสเท่านั้นนะ นี่ลูกปัดเราก็จะเทลงไปเลย ชื่อว่าน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยนะคะ ที่ยาสา ที่ใบหยกเป็นไข้นะคะ นี่อันนี้น้ำหนักจะน้อย อันนี้น้ำหนักมาก อันนี้น้ำหนักน้อยนะคะ จะใส่เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ว่าในน้ำหนักมากเลย ลอง ใส่อีกเลย ได้แล้วนะคะ มาดูกันว่าในน้ำหนักมาก อันนี้น้ำหนักมากนะ น้ำหนักมาก น้ำหนักมาก นี่ก็น้ำหนักน้อยเลย นะคะ น้ำหนัก น้ำหนักมาก อันนี้น้ำหนักอีกนะคะ อันนี้ นะคะเดี๋ยวจะทำ แล้วจะถ่ายระหว่างการเทนะคะ อันนี้น้ำหนักมากนะคะ น้อย นี่น้ำหนักมาก นี่เต็มแก้วเลย นี่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ